วันนี้28 ธันวาคม เรา ปาร์ตี้28แล้ว28 ธันวาคมเรากินข้าวนะ อะไรไหมพี่เตย ชนแก้ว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  ชนน้ำชา ชนแก้วชนผักชีชนน้ำชาโอเค เป็นไงชนโค้กชนโค้กชนโค้ก
คนผักชี
โอเคคุณแม่ชนแก้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอเค นะวันนี้เรา
เออ เพิ่งมาหยิบแก้วไปนั่นทีนะ จะไปกินโซดา ไม่ใส่เรานะ
เสร็จแล้ว
ใส่มะนาวดิพี่
เอาเอส
มา
เขางดมา
หาเอสหน่อยดิ
ใช้เอสเนี่ย
ซูมหาเอสหน่อยดิเอส
4 วันแล้วสบายตัวละ
เอสว่าไง ว่าไงเอส
สมาชิกคนหนึ่งนะในบ้าน
สมาชิกใหม่ในแดงเนี่ย
นอนเป่าอย่างนี้
นั่งกินข้าวนั่งกินข้าวกันตอนนี้ ขาดคุณพ่อคุณพ่อนอนอยู่ไม่ว่าง พ่อไม่ว่าง28 ธันวาคม66
ครบเซตครบเซตเลย
อยู่ครบเซตครบเซตเลยวันนี้
คุณพ่อแม่บ้าน
ยกกันเลยคุณพ่อไม่ว่าง
ลูกสาวใหญ่ลูกสาวเล็ก
มาครบทุกคนเลยเห็นไหม
ครอบครัวอบอุ่น
โอเค
เอสไม่หมุนเลย
ทำไม
พี่ตัวแกกินวันนั้นน่ะ
เอสไม่หมุนเลย พอแล้วสุกแล้ว
ฮะ
น้องนะเอาสุกแล้วเดี๋ยวเขากินถั่วจุขนาดนั้นเขากินถั่วกันเนี่ย
อะไรอ่ะหนู
จุเลย
จะกินอะไรน้องเอสเจ๊จะกินอะไร KFC หนูอยู่ไหน
อ่า
KFC ไหน
พอแล้วมั้งหลายนาที
ไก่อ่ะ
ยังก็ถ่ายดิ
แล้ว
ก็ถ่ายใหม่ก็ถ่ายอีกทีหนึ่งโอเคโชคดีปีใหม่28 เมษายนเอ้ย28 ธันวา 66
เราต้องนั่งใหม่เพราะไม่งั้นพุงออกนั่งทางนี้
นะ
ได้หลบพุง หลบพุง
มายืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้น
มันก็ใหญ่ขึ้นเก่า
โอเคเดี๋ยว
มันก็ใหญ่ขึ้นเก่า
เอาลูกอ่ะ
เชิดขา
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง แม่ไง
ไม่เห็นเจ้าของเนี่ย
พี่ตัวเชิดหัวเชิดยกหัวขึ้นจะได้พุงหยุด
ตรงเลย
โอเค
ยืดตัวขึ้น
เนี่ย
ครอบครัวนี้เหมือนกันหมดเลยนะก้ม
หายใจไม่ออก
ตัวกลมเลยนี่ขนาดนี้เลยเฮ้ยนี่ขนาดนี้ขนาดนี้
กินข้าวดูทีวีอยู่ฮะ
ถ้า60เป็นเรื่องเลยเห็นไหม เวลาเตะฟุตบอลเนี่ย